ขอต้อนรับเข้าสู่เป็นกลาง Channel ดิด้าส่งสัญญาณถึงบัวขาวก่อนดวลเดือดล้างแค้น อังเดร ดิด้ากำปั้นชาวบราซิลโพสต์ถึงบัวขาวบัญชาเมฆหลังทั้งสองฝ่ายตกลงกันเรียบร้อยว่าจะมีคิวตะบันหน้ากันอีกครั้ง โดยล่าสุดใน Facebook Fanpage บัญชาเมฆจิม บัวขาวบัญชาเมฆก็ยืนยันเช่นกันแล้วว่าการรีแมตช์ดังกล่าวเป็นเรื่องจริง เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2563 ความเคลื่อนไหววงการมวยหลังจากที่อังเดร ดิด้านักชกชาวบราซิลต้องการเปิดศึกล้างแค้นดำดอทคอม บัวขาวบัญชาเมฆนักชกขวัญใจชาวไทย หลังจากเคยปราชัยไปแบบคาใจเมื่อปี 2009 ในศึก K1 World Max 2009 Final 16 ที่เมืองฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่น และทางบัวขาวก็ตอบรับคำท้าเป็นที่เรียบร้อย โดยการชกจะมีขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ หรืออย่างช้าคือเดือนมีนาคมปีหน้าที่สนามมวยเวิลด์สนามสเตเดียมบางกะปิกรุงเทพ แต่ล่าสุดอังเดร ดิด้าออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมว่า ผมกำลังจะทำความฝันของผมให้เป็นจริง ตอนนี้ผมกำลังซ้อมและก็ซ้อม ผมจะเป็นตัวแทนของอาจารย์ ตัวแทนของประเทศและเมืองของผม อย่างมีเกียรติ ผมอยากจะเผด็จศึกบัวขาวแล้ว มีเพียงชัยชนะเท่านั้นที่ผมสนใจและผมต้องการ